อ้าวทีนี้เราพอรู้แล้วใช่ไหมทีนี้ ประโยชน์ของยางยืดคือหนึ่ง เราจะไปเที่ยวบางแสนพัทยาหรือไปตากอากาศใส่กระเป๋าไปได้นะคะ ได้ทุกที่อยู่ในบ้านดูทีวีนั่งทำได้นะคะอ่าแต่แต่แบบไม้พองแบบเมื่อเช้านะคะถ้าเราไปทะเลเอาไปไม่ได้หรอกตีกันตายนะคะคือประโยชน์มันจะต่างกันเอาไปตามสภาพความเป็นอยู่สถานที่ที่เราจะไปนะคะแต่อันนี้เหมาะเหมาะสำหรับผู้สูงอายุอย่างแน่นอนนะคะนั่งอยู่กับบ้านอาจจะยืนทอดไข่ก็ได้นะคะมือหนึ่งอาจจะดึงดัมเบลนะคะอ่ายางยืดดึงดัมเบลอีกมือหนึ่งก็ทอดไข่นะคะเราทำได้นะคะสูงอายุของเราทำได้ฉะนั้นวันนี้ถือว่าไม่ใช่เป็นเป็นการสอนเป็นการอะไรนะเพราะเราน่ะรู้เท่าๆกันถือว่าเป็นการมาแลกเปลี่ยนถ้าใครที่มีท่าที่ดีกว่านี้หรืออะไรกว่านี้ก็ ออกมาพูดคุยกันเนาะอันนี้เราถือว่าเป็นการสานชมรมทีนี้สำหรับยางยืดของเราเนี่ย วันนี้มีกี่เซน พอได้มิด <laughs> นะคะอ่าเดี๋ยวจะเห็นว่าทำไมยางยืดไหนเมื่อกี้มีใครที่เอามาแล้วมีไอ้ไอ้ไอ้นั่นไหนดูที่ อ่ามีตรงเนี้ย เมื่อก่อนเนี่ยเราก็ทำอย่างนี้เราถือว่ามันจับง่ายนะคะแต่ที่นี่พอยืนใกล้กันปึ้งไปนี่ไปฟาดหน้าเพื่อนเลยตรงนี้ นะคะ ตอนหลังเราก็เลยมาทำเป็นตรงนี้เอาแค่นี้นะคะมันมันป้องกันอุบัติเหตุได้ด้วยเนาะคือเราก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆมันเกิดอะไรเราแก้ปัญหาไปเรื่อยๆนะคะอ่าอย่างเงี้ย อันนะคะทีนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากมันเป็นการยืดกล้ามเนื้อของเรานะคะเวลาที่นั่นน่ะเราจะรู้ตัวอันนี้มันมันเป็นแค่ยืดกล้ามเนื้อแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อมันเป็นอะไรเขาเรียกแรงเสียดทานต้านทานนะเนาะ อ่าเดี๋ยววันนี้โชว์นิดๆนะคะ การออกกำลังกายอย่างนี้เราไม่ใช้ความเร็วนะคะเราจะไม่ค่อยยืดนะคะ อ่าเราจะไม่ค่อยยืดกล้ามเนื้อเราเราจะไม่ทำเร็วนะคะจะเห็นว่าอย่างนี้นะคะ อ่า
ก็เป็นท่าชักดาบนะใช้ง่ายๆ
อันนี้ก็ชักดาบนี่ใช่สำหรับเด็กน้อยชักเงินพ่อแม่นะคะเวลานั้นโชว์
ขวาขวาขวา
โอ้อ่าเถียงกันแล้วสมาชิก อ่าดึงให้สุดมือเลยนะคะ
อ่า
นะคะ
หนึ่ง
อ่านะคะสุด
สอง สาม สี่ ห้า หก
นับซิปเอานะคะ การดึงตรงนี้ถ้าท่านทำได้หายใจหายใจเข้าหายใจออกนะคะมันจะช่วยตรงหน้าท้องของเราได้ดี นะคะทุกอย่าง
หนึ่ง
ต้องทำสองข้าง
สอง
นะคะสลับข้าง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ตอนนี้กลัวนับพิษ ไม่กล้ายิ้มเลยนะคะ รู้สึกจะไม่มีความสุข
ท่านี้เฉียดสูง
อ่ะนะคะทีนี้ดูหน้าหลังนะคะ เออนี่ก็ยืดนะคะกล้ามเนื้อตรงช่วงนี้แล้วก็มือนะคะ อ่ะฝั่งขวาก่อน
เอามือวางไว้ข้างหัวตรงหัวนี่นะคะ แล้วก็กำไว้นี้ไว้ให้แน่น
อ่า
แล้วยกขึ้นหนึ่ง
ยืดเฉียงนิดนึงก็ได้นะคะยืดเฉียงนิดนึงก็ได้
สาม สี่ ห้า
ทำนะคะทำไปเถอะสักเดือนหนึ่งก็จะรู้นะคะว่าเราจะคล่องเยอะเลย
เก้า สิบ สลับข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า